ไม่มีอ่ะผมเข้าใจกันหมดทุกประการผมยืนยันตรงนี้นะต่อหน้าเขาเนี่ยนะเมื่อวานผมก็คุยกับ ประชาธิปัตย์กับใครอ่ะ ท็อปอะไรนะท็อปใคร ชาติไทยพัฒนา นะก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมันมีปัญหาเพราะมีคนยุแยงตะแคงรั่วอยู่แถวนี้นะ มันมีปัญหาอะไรตรงไหน การจะปรับเปลี่ยนต่างๆผมก็ปรับเปลี่ยนตามข้อเสนอของกระทรวงสาธารณสุข ว่าอะไรมันดีกว่าอะไรมันใช่อะไรมันไม่ใช่อะไรต้องปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ผมก็ฟังทั้งในส่วนของกระทรวงมหาดไทยที่อยู่ใกล้ชิดกับประชาชนในระดับจังหวัดต่างๆทางด้านนี้ก็ทางสธ.ทั้งหมดก็เข้าข้อมูลเข้าที่ศบคแล้วใครเป็นประธานศบค ผมจะไปสั่งอะไรเรื่อยเปื่อยได้ไหมอ่ะ ไม่ใช่ผมไปเยี่ยมได้ใครทั้งนั้นอ่ะผมบูรณาการให้ทำได้ขจัดปัญหาอุปสรรคทุกประการ นั่นคือหน้าที่ของผม ตามข้อมูลที่หลายฝ่ายเสนอขึ้นมาก็แค่นั้นเองอย่าไปตีกันให้แตกกันไปหมดเลย บ้านเมืองก็วุ่นวายพออยู่แล้วหยุดหยุดซะมั่ง โอเคนะสวัสดีครับ
เพราะโลกแห่งข่าวสารไม่หยุดนิ่ง คุณจะไม่ตกข่าว เมื่อคุณเชื่อมต่อเรา News1 ทาง Facebook กดไลค์กดแชร์เพจ News1 ทาง YouTube กด Subscribe หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนทาง Channel News1 เพียงเท่านี้คุณจะไม่พลาดทุกข่าวสารสำคัญ